สามเรื่องสำคัญในชีวิตที่การละหมาดทำให้คุณพิชิตได้บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์เรื่องแรกก็คือการตรงต่อเวลาละหมาดสอนให้เราเป็นคนที่เอาใจใส่กับเรื่องเวลาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดถึงเรื่องการละหมาดอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมอินนัสศอลาตะกานัตอะลัลมุอ์มินีนะกิตาบันเมากูตาแท้จริงแล้วการละหมาดนั้นได้มีเวลาเฉพาะสำหรับบรรดาผู้ศรัทธาคือถ้าเราได้บทเรียนจากเรื่องเวลาบริหารเวลาจากการละหมาดสุดยอดมากไม่ว่าจะเป็นการกำหนดเวลาละหมาดเนี่ยอัลลอฮ์ไม่เคยบัญญัติละหมาดให้ไปกระทบกับวิถีชีวิตของเราไม่เพียงแค่นั้นเวลาละหมาดยังจะทำให้ชีวิตของเราด้านอื่นๆดีขึ้นเช่นละหมาดซุบฮีที่มีบัญญัติให้เราเนี่ยได้ปฏิบัติตั้งแต่ตอนเช้าตรู่เป็นการเหมือนกับเป็นนาฬิกาปลุกสำหรับผู้ศรัทธาเวลาซุบฮีเวลาฟัจร์อย่างน้อยคุณจะตื่นสายไม่ได้ต้องตื่นมาละหมาดซุบฮีและดูว่าประโยชน์ของการตื่นขึ้นมายามเช้ามีประโยชน์มหาศาลดังนั้นละหมาดซุบฮีเนี่ยเป็นนาฬิกาปลุกสำหรับผู้ศรัทธาจะต้องตื่นขึ้นมาในเวลาที่มีความสำคัญเช่นนี้เวลาซุรีเป็นต้นนะช่วงเช้าเนี่ยไม่มีเวลาละหมาดเพราะว่าอัลลอฮ์ได้ให้กลางวันวะญะอัลนันนะฮารมะอาชาเป็นช่วงเวลาในการแสวงหาปัจจัยชีพเป็นช่วงเวลาในการทำงานช่วงกลางวันไม่มีเวลาละหมาดเพราะว่าเราจะได้ทำงานอย่างเต็มที่ทำงานอย่างโฟกัสไม่ต้องพะวงว่าจะต้องมีละหมาดหรือเปล่าแต่ทำไมต้องมีช่วงเวลาซูรีเพราะซูรีเนี่ยมันคือกับจากฟาญัรซุบฮีไปถึงซูรีเนี่ยเวลามันนานแล้วเวลาหกชั่วโมงหรือหกชั่วโมงกว่าแล้วถ้าเราจะปล่อยเวลานานกว่านี้มันจะทำงานมากเกินไปก็จะมีช่วงเบรกช่วงให้เรารีแลกซ์ช่วงให้เราได้ละหมาดให้เราได้ทานข้าวช่วงให้เราได้พักผ่อนช่วงให้เราได้หยุดจากการทำงานนะฮะซูรีมาเบรกแล้วก็อัสรีก็มาเบรกอีกครั้งหนึ่งช่วงบ่ายได้ทั้งสองอย่างจะเบรกจากการทำงานช่วงบ่ายหลังจากที่ทำงานเนี่ยสองช่วงแล้วเช้ากับบ่ายหรือบางคนอาจจะใช้เวลาช่วงซูรีถึงอัสรีเนี่ยพักผ่อนก็ได้อย่างอาหรับเนี่ยเขาใช้เวลาซูรีกับอัสรีเนี่ยเป็นการพักผ่อนเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่อากาศร้อนแต่ว่าจะพักผ่อนนานเกินไปไม่ได้ก็จะไปตื่นที่ซูรีหรือจะทำงานต่อตั้งแต่ซูรีมันก็จะไปทำงานเกินนานเกินไปไม่ได้ก็มีอัสรีเนี่ยเป็นตัวกำหนดเวลาแล้วก็มักริบแน่นอนเป็นเวลาพลบค่ำที่เราจะต้องกลับมาละหมาดอีกครั้งหนึ่งบางคนเนี่ยมีภารกิจต่างๆมากมายจนไม่สนใจเวลาพลบค่ำออกไปข้างนอกบ้านก็ต้องเตรียมหาที่เขาเรียกว่าเคหสถานในการที่จะเข้าไปละหมาดจะไปอยู่กลางถนนอะไรต่างๆเนี่ยไม่ได้ในช่วงเวลามักริบอิชาก็เช่นเดียวกันคือก่อนนอนกิจกรรมก่อนนอนที่เรียกว่าเป็นคูลดาวน์ก่อนที่เราจะได้พักผ่อนเห็นไหมฮะนี่คือเวลาละหมาดห้าเวลาเนี่ยในด้านของการกำหนดเวลานะไม่ได้พูดถึงว่าเราต้องมีวินัยในเรื่องของเวลาอันนี้ก็เป็นคำสอนที่ดีงามสำหรับผู้ศรัทธาอีกมากมายประการที่สองละหมาดสอนให้เรามีโฟกัสอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพูดถึงคนที่ประสบความสำเร็จในละหมาดก็จะอัฟละฮัลมุมินุนบรรดาผู้ศรัทธาประสบความสำเร็จหนึ่งในคุณสมบัติของคนที่ศรัทธาและประสบความสำเร็จคืออัลลซีนะฮุมฟีศอลาติฮิมคอชิอูนคือคนที่มีความคุชัวในละหมาดก็คือการจดจ่อ ในสิ่งที่ตัวเองกำลังทำแต่ชีวิตเราจะประสบความสำเร็จนำเอาการละหมาดมาเป็นโมเดลเรานำเอาความคุชัวในละหมาดการโฟกัสในละหมาดเอาไปใช้กับกิจกรรมอื่นๆถามว่าชีวิตของเราจะเปลี่ยนแปลงไหมครับเราจะมีการโฟกัสตอนนี้เราอยู่ในยุคที่สูญเสียโฟกัสมีสมาร์ทโฟนมีการแจ้งเตือนนั่นนี่มากมายใช่ไหมฮะเราไม่สามารถที่อยู่เฉยๆโดยที่ไม่สัมผัสสมาร์ทโฟนได้ละหมาดจะมาสอนเราให้เรามีโฟกัสจดจ่อกับงานถ้าเราเอางานของเราที่เราทำเนี่ยเอารูปแบบการละหมาดที่มีโฟกัสมีการจดจ่อเอาไปใช้กับการทำงานอื่นๆก็จะช่วยทำให้เราประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนและโฟกัสทีละเรื่องอัลลอฮ์บอกในอัลกุรอานมาญะอัลลอฮุลิรอจุลินมินกอลบัยนิฟีญอฟิเราไม่ได้ทำให้ในตัวของมนุษย์มีสองหัวใจหมายถึงเราโฟกัสได้ทีละหนึ่งอย่างเท่านั้นและเรื่องที่สามละหมาดสอนให้เรามีวินัยให้เราไม่ล้มเลิกวินัยก็คือถ้าเริ่มต้นละหมาดแล้วต้องละหมาดให้เสร็จนี่ก็เป็นอีกคำสอนหนึ่งคล้ายๆกับโฟกัสแต่ไม่ใช่เป็นอีกประเด็นก็คือการเริ่มต้นตักบีเราะตุลอิหรอมแล้วต้องไปสิ้นสุดที่การสลามถ้าเราเอาหลักการนี้เอาไปใช้กับชีวิตของเราในด้านอื่นๆชีวิตของเราจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนหลายคนเริ่มโปรเจกต์แล้วเริ่มงานแล้วทำไม่เสร็จไม่ใช่เพราะเขาไม่เก่งแต่ไม่มีวินัยหรือว่าไม่มีความมุ่งมั่นล้มเลิกกลางคันอันนี้คือจุดที่ทำให้หลายคนในยุคปัจจุบันนี้ไม่ประสบความสำเร็จในการงานในเรื่องต่างๆจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ก็ตามแต่ถ้าเราสามารถโฮลหรือว่ามีวินัยกับเรื่องหนึ่งเรื่องใดได้นานพอมันคือความสำเร็จในระยะยาวและนี่ก็คือคำสอนที่ได้จากละหมาดผมเขียนไว้ในหนังสือคู่มือละหมาดฉบับใคร่ครวญเนี่ยจริงๆมันมีทั้งหมดสิบข้อนะที่เป็นเรียกว่าอิทธิพลของการละหมาดต่อชีวิตของผู้ศรัทธาสิบอิทธิพลของการละหมาดในชีวิตประจำวันผมได้ใส่ไว้หลายข้อด้วยกันมีโฟกัสมีวินัยชีวิตชีวิตมีทิศทางไม่ล้มเลิกการตรงต่อเวลาเรื่องความสะอาดเรื่องการออกกำลังกายนะฮะเรื่องมารยาทแล้วก็เรื่องญะมาอะห์และเรื่องความสงบถ้าใครต้องการจะศึกษาเพิ่มเติมหนังสือเล่มหนาพอสมควรแต่อ่านง่ายนะครับมีภาพประกอบใครยังไม่มีหนังสือเล่มนี้ผมว่าต้องมีราคารวมส่งเจ็ดร้อยสี่สิบบาทผมพิมพ์มาเยอะนะครับแต่ว่าตอนนี้หนังสือก็ลดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆพิมพ์มา ห้าพัน เล่มแต่ว่าคนสนใจก็ทำอยู่แล้วถือว่าเยอะมากและหนังสือพิมพ์สีสีใช้กระดาษอาร์ตนะเพื่อให้เราเนี่ยได้เห็นถึงความพรีเมียมของกิจกรรมที่เราได้ทำทุกวันต้องเป็นกิจกรรมที่พรีเมียมเช่นกันก็คือการละหมาดหนังสือชื่อคู่มือละหมาดฉบับใครคนใครสนใจพี่น้อง ซี เอฟ เจ็ดสี่ศูนย์มาได้เลยครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์